โนเกียกลับมาสร้างความฮือฮาอีกครั้งกับ Nokia X80 Pro ห้าจี รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่หลายคนรอคอยรุ่นนี้ถือเป็นการรวมเทคโนโลยีระดับพรีเมียมและดีไซน์ที่ล้ำสมัยอย่างแท้จริง เริ่มจากหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดเก้า นิ้วความละเอียด สองเค บวก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ให้ภาพคมชัดสีสันสดและการแสดงผลที่ลื่นไหลเหมาะกับทั้งการเล่นเกมและรับชมคอนเทนต์ความละเอียดสูง ด้านกล้องคือจุดขายสำคัญกล้องหลัก สองร้อย เอ็ม พี พร้อมเลนส์ Zeiss ทำงานร่วมกับ เอ ไอ รุ่นใหม่ถ่ายได้คมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน กล้อง ultrawide ห้าสิบ เอ็ม พี และ Periscope หกสิบสี่ เอ็ม พี ซูมได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็กซ์ โดยไม่เสียรายละเอียดวิดีโอรองรับ แปด เค พร้อมระบบกันสั่นระดับโปรจึงตอบโจทย์ทั้งสายถ่ายภาพและครีเอเตอร์ ขุมพลังภายในใช้ Snapdragon แปด Gen ห้า พร้อมแรม สิบหก กิกะไบต์ และความจุสูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ทำงานรวดเร็วไม่มีสะดุดระบบระบายความร้อนใหม่ช่วยให้เล่นเกมหนักๆได้ยาวนานแบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์ชั่วโมงรองรับชาร์จไว หนึ่งร้อยห้าสิบ ดับเบิลยู และชาร์จไร้สาย แปดสิบ ดับเบิลยู เพียง สิบห้า นาทีได้พลังงานเพียงพอใช้งานตลอดทั้งวัน ดีไซน์ภายนอกบางเฉียบใช้วัสดุไทเทเนียมผสมกระจก Gorilla Glass Victus สาม กันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี หกสิบเก้า ทำให้ดูหรูหราและแข็งแกร่งในเวลาเดียวกัน ระบบปฏิบัติการ Android สิบหก Pure ยู ไอ ที่ปรับแต่งมาอย่างลื่นไหลไม่มีโฆษณาแถมอัปเดตยาวนานตามสไตล์โนเกีย โดยรวมแล้ว Nokia X80 Pro ห้าจี สองพันยี่สิบหก คือการกลับมาที่ทรงพลังของแบรนด์ระดับตำนาน สเปคสุดโหดกล้องเทพดีไซน์หรูและการใช้งานที่ตอบโจทย์ทั้งวัยทำงานและสายบันเทิง